สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้ครูมวลชน มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือ ส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้จะว่าเครื่องเป็นหยังพุ่ง ตกขี้ตม <laughs> เอาเก็บ ให้พี่น้องชมบรรยากาศโดยทั่วไปครับ มาเอาบ้านี่สวัสดีครับ บักเทิกบักเทิกบักเทิกน้อยบ่บักเทิกใหญ่ <laughs> เทิกเบาเทิกเบาเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ สามหมื่นสี่พันอืมนี่ครับ สามหมื่นสี่พันบาท ครับ สูงประมาณเท่าไหร่อันเอา ฮอดร้อยสามบ่ ร้อยร้อยเศร้ากว่าเนาะเหยียบเหยียบร้อยสามพุ่นนั่น ผู้ที่ให้ให้เพิ่นเท่าไหร่เอา สามหมื่นเฉลดเฉลดเท่าไหร่ล่ะห้าพ่อขายขายเลยได้บุญนี่ <laughs> เปิดไปสามหมื่นสี่ครับ
ว่าเสียว ไป เอาโค้งก็ตัวนั้นนะมันได้ตัวเดียว
ลดได้หลายไปไหนเอา ฮะ มองเอาเลยบ่สามสิบสี่อืม
สามหมื่นสี่
ครับ รออยู่ครับรออยู่ รออยู่ครับสูง ที่ได้ร้อยสามนี่นั่น
ครับ
เนาะ รออยู่ครับพี่น้องสนใจ ฝากเบอร์โทรเอา
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่สี่สาม
สี่สี่สาม
เก้าสองเก้าศูนย์
เก้าสองเก้าศูนย์จากไสเอา
อยู่นี่แหละครับ
อยู่อยู่บ่สมปล่อยเฮานี่เนาะ
ครับ
เอามันหมานเด้อหล่ะเด้อมันมันหมานเด้อหล่ะเด้อ
ครับผม
เอาเอาขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอีกก่อน เอาให้พี่น้องชมบรรยากาศครับวันนี้มาเปิดบรรยากาศให้พี่น้องไปเบิ่งตลาดส้มป่อยน้อยอำเภอทูนอุทุมพรพิสัยครับ เบิ่งบรรยากาศ ได้ได้ได้งัวแล้วบ่ครับ
ยังอยู่แล้วสิขายต่ออยู่นี่
เท่าไหร่แล้วนี่
สี่แปด
สักหน่อยเนี่ย เศร้าแปด ครับเศร้าแปด ต่อรองได้บ่ ต่อรองได้บ่นี่ ต่อได้ห้าร้อยหรือพันหนึ่ง
เออห้าร้อย
อืมอืมพันหนึ่งเนาะเหลือสองหมื่นเจ็ด เอาขอเบอร์โทรได้เอา
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ สองหกแปด สองสี่แปดศูนย์จากไสอา ฮะ
ท่าตู้ม
ถ้าถ้าตูใกล้ๆเขาเดี๋ยวเนาะเอาเอามันมาเด้ออาเด้อเอาเอาขอบคุณครับขอบคุณ เอาพี่น้องช่วงบรรยากาศครับ เมื่อลูกลาได้ถึงว่ามาซื้องัวบ่ ได้ไป เออเอาเอามันมานะลูกเด้อ
ให้เท่าไหร่ ประยุทธ์ให้อยู่ได้ประยุทธ์ ประยุทธ์ให้อยู่
เอานายห่างกำลังต่อรองกันเนาะ
ครับ
เอา
มันรอดไม่ได้ สามพันหมู เสียยุทธให้สามพันขายไม่ได้ เอาสี่พันไหมขายเลย เท่าเท่าไรไหว โอ้ขายไม่ได้ป้าเอ้ย ขาย เอาเขาซื้อมา เอาแปดร้อย เจ็ดร้อยไหม เออ
ร้อยขายไหม
เอาหกร้อยมันไม่มีกำไร
ได้กันยุกกันแล้วกันแล้วบ้านดิ
ไม่ได้ ไปไป สามร้อย
เกือบเต็มแล้วครับ
ไม่เต็มหรอกไม่ต้อง โกหกหรอก
หลายครับหลาย
เจ๊เพิ่นเท่าไหร่ก็ล่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
ขายเพิ่นให้
ตัว คู่หนึ่งเลยวันนี้
บ่นี่ขายรายละสี่สองหมื่นสี่
โอ้
เออ
ตัวนี้ดี
ตัวนี้ก็สองหมื่นสี่ตัวนี้ก็สองหมื่นสี่แล้วแต่เพิ่นให้สามร้อย
เออ
สามพันสอง
เออก็นั่นละขายได้ขายแท้ละมื้อนี้ แต่ขายได้ห่างก็เราสิฉีดแล้ว
เอาห้าร้อย
ได้ห่างได้ห่างฉีดแล้ว <laughs> นะชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ เท่า
กล้วยพอพันธุ์ผมอยู่ผม
ห้องต้นสาหลายปานใด
สองแสนห้า
สองแสนห้า โตสูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งดอก นะพี่น้องช่วงบรรยากาศครับ โอ้บักเทิงหน่อยหลายๆนี่เท่าไหร่ครับมื้อนี่ ฮะ เนี่ย สองหมื่นทวนบ่ อืม ได้มาจากตัวเอา นี่ก็แม่นบ่ตัวนี้เท่าไหร่นี่ เก้าหก ตัวไหนอีกเอา ตัวนี้เปิด สามหมื่น ตัวนั้นแม่นบ่ มีสามตัวหนึ่งบ่ของเจ้า ต่อรองได้เนาะ ลดได้จักบาทพอพันบ่ เหรอได้ห้าร้อย <laughs> เออเออเอา เอามีเบอร์โทรบ่เอา ถ้าพี่น้องสนใจ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดสาม
ห้าหนึ่งเจ็ดสามจากไสเอา
ว่างหินครับ
ว่างหินเนาะเอามันมาได้เอาเด้อขออนุญาตครับขออนุญาต เพิ่นบอกให้มาเบิ่งกล้วยให้ ย่างหากล้วยกันครับ นี่บอกเพิ่นบอกว่าผมมาเบิ่งกล้วย
แม่นครับกล้วยนี่กล้วยครับ
เพิ่นบอกผมว่ามาเบิ่งให้ได้อเพิ่นบอก มาจากกระตูนบ่
แม่นครับผม
เออ เปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิดไปสองแสนห้าครับ
สองแสนห้าโอ้พอพัน
ต่อรองได้อยู่
พี่น้องสูงเท่าไหร่เอา
สูงร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ต่อสามปีนี่แหละ
เปิดไปสองแสนห้าครับเอาพี่น้องเบิ่ง
งูครับงู
เอากินน้ำเช้ากินให้มันอิ่มเฮา เปิดไปสองแสนห้า มองสิเอาเอาเท่าไหร่เอา
ในนาคก็สิบเจ็ดว่าเลยว่ากันครับ
อืม แต่ว่าต้องให้สองขึ้นยุคแล้ววันวะ
เงี้ยครับ
อืม
ต่อได้หรอครับต่อได้มีมีหมองขายอยู่โทรคุยกันเอาก็ได้
ครับผมครับ
อยากได้
เอาฝากเบอร์โทรได้เอาห้าพี่น้องชน ศูนย์หกสาม
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สองหกสองสี่
สองหกสองสี่
ครับผม
จากแกตูเขาเนาะ
ครับผม
เอามันมาได้เอาเด้อ
ครับ
สาธุ มึงครับ เปิดไปสองแสนห้า ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
คันคันสนใจก็โทรตามเบอร์บ้างหันล่ะครับ
พอเงินอุทัยครับ
พ่อพ่อได้ก่อน
เงินอุทัยครับ
เงินอุทัย
แม่เพชรอุดร
เนี่ยเพชรอุดร
ครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม ร้อยห้าสิบเท่าไหร่ก่อน
สิบว่าห้าสิบนี่แหละครับ
ร้อยห้าสิบ
เกินหนึ่งเกินหลาย
ครับเอาพี่น้องมันเปิดไปสองแสนห้าครับ ต่อรอง ต่อรองได้
ผมผมร้อยหกสิบ
ครับผมมันมันอันนี้มันสูงร้อยร้อยห้าเลย
โอ้ก็เกือบสูงครับซ้ำผม
ครับผม
ช่วยง่าย
บักเถิงหน่อยของไผท่านบักเถิงหน่อยนี่
ผู้ใดผู้ขับรถไปคนขายเราบ่
อืม หมูนี่เพิ่นซื้อขึ้นมารถหรือบ่นี่ อืม อืม เอาครับพี่น้องชมบรรยากาศครับ งัวเจ้าวาวนี่
ครับผม
เอาได้ไปจักตัว
เลยมาคู่นี่แหละครับ
โอ้เมียลูกวะฮึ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 เดียว
เดียวครับ
แม่นี่เปิดเท่าไหรครับ
อันนี้เปิดสามหา
เปิดสามหมื่นห้าทับไป
ว่ามัน ม่านครับ
โอ้ แม่นี่เปิดเท่าไหร่
ตัวนั้นเปิด สามสิบครับ
เปิดสามหมื่น สูงประมาณร้อย ร้อยยี่สิบบวกตัวนี้ตัวนั้นถึงร้อยสามว่าเอา
เปิดสามหา
อืมตัวนี้ร้อยสามห้าครับ อันนั้นก็ท้องว่างกันวะ
ต้องว่าง
อันนี้ว่ามั่นใจ
ตัวนี้ ครับ บอกง่ายๆว่า
ทับงูปล่อยทงเฮ้ย
บอกง่ายๆว่า ผมคิดว่ามันม่านเลยนะแต่ว่าสิม่านบ่ทันแก่ปานใด
อืม ครับ อันเครื่องโคมตัวขึ้นหลอด
ต้มตัว
อืมครับ ต่อรองหน่อยนะครับ
ครับแม่
อืมถ้าเบอร์โทรหน่อยเอา
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่หกแปดหกครับ
สี่หกแปดหกจากไสเอา
จากอุบลครับ
อ้าวโอ้มาไกลจุดมันมาครับมันมาแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับยูทูบเบอร์คุณน้องคุณลูกสวัสดีครับเออมันหมานมันหมาน ครับ ห้องห้องอันพอลูกบ่นี่
บ่ยังหก
อืม พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ คลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ ขอบคุณหลายครับสบายดี